สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกระแส การเลือกตั้งนะคะที่กำลังเกิดขึ้น นะคะ ตอนนี้ก็คือเรื่องของ เอ่อการเลือกตั้งที่ใช้กลยุทธ์สองแบบนะคะในการเลือกเอ่อสสเขตแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์นะคะ โดยปกติแล้วนะคะสสเขตเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่ เอ่อเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือนะคะ ต้องมีคะแนนของตนเองนะคะ ต้องทำคุณความดีเป็นที่รักของชาวบ้านนะคะ แล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์นี่ก็คือพวกนายทุนทั้งหลายอะค่ะ ไม่ว่าจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ สิบห้า ก็มาแซงคิวกันจากจำนวนเงินที่จ่าย หรือว่าการทำทำความดีอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่าเล่นเล่นเส้นเข้ามานะคะ เพื่อที่จะระดับ จัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์ก็คือความสำคัญที่พรรคให้ความสำคัญกับคนคนนั้นนะคะ ไอ้คำว่าพรรคการเมืองนะคะ แต่ละพรรคเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะในการจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์ เพราะว่าบางพรรคเนี่ยก็เอาพวกพ้องของตนนะคะ ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว เรื่องชื่อเสียงญาติ หรือว่าความเป็นพี่น้องนะคะ บางคนนะคะเอาคนเก่งเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่อยากจะช่วยพัฒนาประเทศจริงๆ บางคนก็เอา อิเล็กเคขะตรงไหนมาก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ก็สามารถที่จะเอาเข้ามาทางการเมืองเพื่อให้มีตำแหน่งทางการเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องเป็นวงตระกูลของเรา เพราะฉะนั้นนะการเลือก เอ่อสสเขตตัวแทนเขต นะคะ หรือว่าสสปฏิริษีเนี่ยต้องพิจารณาดีๆนะคะ บางพรรคเนี่ยก็คือเข้ามามีอำนาจ แล้วก็จะหมดไปนะคะ พวกพ้องของตัวเองก็ยังอยู่ เป็นการแต่งตั้งแบบ มันทำเพื่อผลประโยชน์การเมืองคือผลประโยชน์นะคะ คือพวกพ้องของตัวเอง บางคนนะคะเราจะเห็นได้เลย ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาตินะคะ เข้ามาทำการเมืองคือเอาชื่อเสียง เอายศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็ เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองกลับไปกับพวกพ้องตัวเอง แม้จะว่าจะเป็นคนไม่ดีนะ ก็ยังเอาเข้ามาทำการเมือง พวก พวก พวกคนพวกนี้นะคะ คิดว่าตกนรกแน่นอนนะคะ เพราะว่าโกงชาติบ้านเมืองนะคะ โกงเงินภาษีประชาชนนะคะ จะดูลักษณะง่ายๆเลย ดูหน้าตาก็ออกนะคะ ดูจากนิสัยคำพูดเนี่ย จะเป็นอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะการเลือกครั้งนี้นะคะ ขอมาร่วม รณรงค์อีกคนหนึ่งก็อยากให้ได้คนที่เขา เป็นคนดีนะคะ คนตรงไปตรงมา คนมีศีลธรรม คนยุติธรรม คนใจดี คนเข้ามาพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ทำมาเพื่อหากินของประเทศ คนพวกนี้นะคะ กับกอกปิ้นป้อนนะคะ ดูแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาก็ดูออกแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะคะ ขอให้ได้คนจริงพัฒนาประเทศของเราไป เพราะว่าอะไรคะ ออกแบบประเทศไทยเนี่ย เราอยู่ในตะกร้าเดียวกัน เราอยู่ในเรือลำเดียวกัน เราจึงต้องเลือกคนที่จะพัฒนาประเทศไปด้วยกันนะคะ วันนี้